ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนะคะ ผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการดำเนินงานของโรงเรียนวิถีพุทธทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์จาก กิจกรรมการประเมินตนเองของโรงเรียนวิถีพุทธค่ะ การดำเนินการของโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ จะต้องเป็นการกระทำที่เป็นการประเมินที่โรงเรียนต้องทำต่อเนื่องทุกปีการศึกษานะคะ ซึ่งปีหนึ่งจะทำการประเมินอยู่2รอบค่ะ ดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ในเขตพื้นสปป.บึงกาฬของเราทั้งหมด 211 โรงเรียนนะตอนนี้นะคะ มีจำนวนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวิถีพุทธอยู่ทั้งหมด 160 โรงเรียน ดังนี้นะคะ ตามรายการเลยนะคะ 1 โรงเรียนบ้านแสงอรุณ ข้อมูลณตอนนี้นะคะ ก็คือมีการประเมินตนเองอยู่ 1 ครั้ง นะคะ โรงเรียนบ้านดอนเสียดนะคะ ประเมิน 1 ครั้งตามที่เห็นใน ชาร์ตที่ขึ้นนะคะ มีโรงเรียนบ้านดงโทน 4 บ้านดอนแก้วโนนอินแปลงนะคะ 5 บ้านโนนสว่าง 6 โรงเรียนบ้านดงกระพุงหนองนาแซง 7 โรงเรียนโคกกล่องมิตรภาพที่81 86 นะคะ 8 โรงเรียนบ้านกุดสิม 9 โรงเรียนบ้านท่ากกต้อง 10 โรงเรียนบ้านดงวันเยี่ยม 11 โรงเรียนบ้านพันลำเจริญวิทยา 12 โรงเรียนสิริพัฒน์วิทยา 13 โรงเรียนบ้านโนนสว่าง 14 โรงเรียนบ้านหนองชัยวาน 15 โรงเรียนบ้านคำสมบูรณ์บึงเจริญ 16 โรงเรียนบ้านท่าสีชมชื่น 17 โรงเรียนบ้านนาเจริญ 18 โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ 19 โรงเรียนบ้านโคกหนองลาด 20 โรงเรียนบ้านสีชมพู 21 โรงเรียนประวิทย์หนองบ่อนะคะ 22 โรงเรียนบ้านนาสิงห์ 23 โรงเรียนบ้านโนนม่วงนะคะ ซึ่งจะสังเกตว่าในชาร์ตนี้จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงที่ระบุว่าไม่มีข้อมูลการประเมิน 29 ประการ ในนี้นะคะ โรงเรียนตั้งแต่เป็นสมาชิกที่สมัครเข้าร่วมโรงเรียนวิถีพุทธยังไม่เคยมีข้อมูลการประเมินตนเองเลยนะคะ 24 โรงเรียนบึงของหลงวิทยาค่ะ 25 โรงเรียนอนุบาลนวรัตน์ ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ 26 โรงเรียนบ้านหนองตอค่ะ 27 โรงเรียนหนองสิมโนนสวรรค์ 28 โรงเรียนบ้านชุมภูทองนะคะ 29 โรงเรียน บ้านกำแพงเพชร 30 โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาสรรค์ 31 โรงเรียนบ้านหนองโดดอนเสียด 32 โรงเรียนบ้านบัวโคกนะคะ 33 โรงเรียนบ้านโคกสำราญพรสวรรค์ 34 โรงเรียนบ้านนาสวรรค์ 35 โรงเรียนธเนศวิทยา 36 โรงเรียนเลิศศิลป์ 37 โรงเรียนบ้านใต้ 38 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 51 นะคะ 39 โรงเรียนบ้านดอนปอ 40 โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง 41 โรงเรียนบ้านศรีสว่างพัฒนา 42 โรงเรียนบ้านศรีนาวา 43 โรงเรียนบ้านหนองจิกนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นหนองจิกของอะไร 44 โรงเรียนบ้านซ่อมกอกนะคะ 45 โรงเรียนบ้านนาคำ 46 โรงเรียนบ้านคลองทิพย์ 47 โรงเรียนบ้านโคกสะอาดนะคะ 48 โรงเรียนบ้านห้วยทราย 49 โรงเรียนบ้านไทรงามโนนภูดิน 50 โรงเรียนบ้านหนองตะไก้โนนมันปลา 51 โรงเรียนบ้านท่าสะอาด 52 โรงเรียนชุมชนบ้านตูม 53 โรงเรียนบ้านเหล่าถาวร 54 โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย 55 โรงเรียนบ้านห้วยไม้ซอด 56 โรงเรียนชุมชนโคกอุดม 57 โรงเรียนหอคำพิทยาสรรค์นะคะ 58 โรงเรียนบ้านท่าส้มโฮง 59 โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น แล้วก็ 60 โรงเรียนบ้านไร่สุขสันต์ ในหน้านี้นะคะ 61 โรงเรียนบ้านนาต้อง 62 โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง 63 โรงเรียนบ้านดอนแพง 64 โรงเรียนบ้านดานบางบด 65 โรงเรียนบ้านโนนประเสริฐ 66 โรงเรียนบ้านคำภู 67 โรงเรียนบ้านหนองจิกค่ะ 68 โรงเรียนบ้านท่าคำรวม 69 โรงเรียนบ้านห้วยเสื่อมเหนือ 70 โรงเรียนบ้านต้องโคกกระแสนะคะ 71 โรงเรียนบ้านโนนแก้วโพนทอง 72 โรงเรียนบ้านสามหนอง 73 โรงเรียนบ้านโนนสา 74 โรงเรียนบ้านหนองพันธา และ 75 โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ค่ะ 76 โรงเรียนบ้านไร่โนนสำราญ 77 โรงเรียนบ้านคำแก้วโนนสามัคคี 78 โรงเรียนบ้านนาอ่างนะคะ 79 โรงเรียนบ้านซัมบอน 80 โรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ 81 โรงเรียนบ้านหนองฮูฝอยลมนะคะ 82 โรงเรียนบ้านป่งไฮราชสามัคคี 83 โรงเรียนบ้านหนองจิก 84 โรงเรียนชุมชนบ้านซาง 85 โรงเรียนบ้านหนองเข็ง 86 โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย 88 โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี ต่อไปเป็นโรงเรียนบ้านถ้ำเจริญนะคะ 89 โรงเรียนบ้านโนน 90 โรงเรียนอนุบาลปากคาด 91 โรงเรียนบ้านเหล่าคามนะคะ 92 โรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง 93 โรงเรียนบ้านท่าสำราญ 94 โรงเรียนบ้านปรารถนาดี 95 โรงเรียนบ้านคำตะเลาะโนนเค็ง 96 โรงเรียนบ้านหนองแก่งทรายค่ะ 97 โรงเรียนบ้านบ่อพนา 98 โรงเรียนบ้านโคกบริการสันกำแพง 99 โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์นะคะ 100 โรงเรียนบ้านคำหมื่น 101 โรงเรียนอนุบาลเซกา 102 โรงเรียนบ้านหาดแห่ 103 โรงเรียนบ้านหนองเดินท่า 104 โรงเรียนโนนยาง 105 โรงเรียนบ้านโคกนิยม 106 โรงเรียนบ้านสุขสำราญ 107 โรงเรียนบ้านท่ากุกแดงนะคะ 108 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง 109 โรงเรียนสันติสุขเจริญราษฎร์ 110 โรงเรียนท่าไร่วิทยา 111 โรงเรียนบ้านนาซาว 112 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง 113 โรงเรียนบ้านนาคำแคน 114 โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง 115 โรงเรียนบ้านห้วยคอม 116 โรงเรียนบ้านบึงกาฬ 117 โรงเรียนอนุบาลศาสนสิทธิ์อำนวย 118 โรงเรียนอนุบาลบุงคล้า 119 โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยองวิทยา 120 โรงเรียนบ้านหนองบัวงาม 121 โรงเรียนบ้านท่ากกต้อง 122 โรงเรียนบ้านท่าสวัสดิ์ท่าลี่ 123 โรงเรียนบ้านเหล่าทองหลางนะคะ 124 โรงเรียนอนุบาลพรเจริญ 125 โรงเรียนแก่งอาหง 126 โรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วง 127 โรงเรียนบ้านดงชมพู 128 โรงเรียนบ้านโป่งเปือย 129 โรงเรียนบ้านห้วยดอกไม้ 130 โรงเรียนบ้านโนนสว่าง 131 โรงเรียนบ้านนางวงสุมห้วยเนียม 132 โรงเรียนบ้านนาเวอโนนอุดมนะคะ 133 โรงเรียนบ้านท่าไร่ไทยเจริญ 134 โรงเรียนบ้านโนนเสถียร 135 โรงเรียนบ้านดงสว่าง 136 โรงเรียนบ้านนางวัวสายปัญญา 137 โรงเรียนบ้านหนองแสงประชาสรรค์ 138 โรงเรียนบ้านวังยาว 139 โรงเรียนบ้านสรรเสริญ 140 โรงเรียนบ้านตาลเดี่ยว 141 โรงเรียนบ้านท่าไคล้ 142 โรงเรียนบ้านสิริพัฒน์ 143 โรงเรียนบ้านหนองจิก 144 โรงเรียนบ้านโนนสำราญยางเรียน 145 โรงเรียนบ้านโพน้อยหนองสิมนะคะ 146 โรงเรียนบ้านทองสาย 147 โรงเรียนบ้านดอนยะนาง 148 โรงเรียนบ้านหนองแวง 149 โรงเรียนบ้านท่าไคศรี 150 โรงเรียนบ้านหนองเดินทุ่ง 151 โรงเรียนบ้านใหม่สีชมพู 152 โรงเรียนอนุบาลศรีวิไล 153 โรงเรียนบ้านสร้างคำ 154 โรงเรียนหนองทุ่มวิทยา 155 โรงเรียนชุมชนสมสนุก 156 โรงเรียนบ้านไคศรี 157 โรงเรียนบ้านนาทราย 158 โรงเรียนชุมภูพรโศกกาม 159 โรงเรียนบ้านห้วยเล็บมือ แล้วก็โรงเรียนสุดท้ายนะคะ โรงเรียนบ้านคำบอนค่ะ จะเห็นได้ว่าแต่ละโรงเรียนนะคะจะมีจำนวนการประเมินที่โชว์ให้ดูเนี่ยมีไม่เท่ากัน อย่างเช่นหน้านี้ที่ขึ้นนะคะตั้งแต่ลำดับที่ 151 จนถึง 160 โรงเรียนบ้านสร้างคำมีการประเมินอยู่ 1 ครั้ง โรงเรียนชุมชนสมสนุกประเมินอยู่ 7 ครั้ง จำนวนครั้งที่โชว์นี้ก็คือเป็นจำนวนที่โรงเรียนได้เข้าไปทำการประเมินในระบบ ซึ่งหน้าที่ของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ จะต้องดำเนินการประเมินตนเอง 29 ประการเนี่ย 1 ปีเนี่ยทำการประเมินอยู่ 2 รอบ โรงเรียนใดที่ประเมินได้น้อยแสดงว่าเคยทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลย นะคะซึ่งปีการศึกษานี้ต่อไปนี้นะคะผู้ที่รับผิดชอบต้องดำเนินการประเมินด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเช็คตาม ระบบนะคะ มาดูว่า ทำอย่างไรถึงจะทำการประเมินได้บางท่านบางโรงเรียนบางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเข้าไปในระบบเข้าไปยังไงรหัสผ่าน ยังไงหนูมาใหม่ คนรับผิดชอบมาใหม่รหัสก็ไม่ทราบค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการสิ่งแรกนะคะถ้า โรงเรียนไม่ทราบว่ารหัสผ่านที่จะเข้าเว็บไซต์โรงเรียนวิถีพุทธคืออะไร อย่างแรกนะคะให้โทรมาถามสน.เลยนะคะ โทรมาถามสน.ที่รับผิดชอบนะคะตอนนี้คือสน.แท็กนะคะสน.สรพันธ์จิลาถามเข้ามาที่เขตเลยนะคะถามเข้ามาที่ ฝ่ายนิเทศกลุ่มงานนิเทศของเราได้เลยนะคะ ถามหาสน.สรพันธ์จิลานะคะเดี๋ยวจะบอกรหัส password ของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ใน สังกัดสพป.บึงกาฬของเราให้ท่านทราบนะคะ ค่ะมาดูต่อไปมาดูขั้นตอนวิธีการเข้าเว็บไซต์ของโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ เมื่อโรงเรียนทราบรหัสผ่าน password ของตัวเองแล้วนะคะก็ไปที่ www.withiputt.com นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เข้าไปแล้วนะคะถ้าโรงเรียนใดที่ต้องการจะสมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนวิถีพุทธก็สามารถสมัครได้เลย นะคะแล้วก็โรงเรียนใดที่ เป็นอยู่แล้วนะคะไม่มี คู่มือ วิธีการดำเนินการว่าจะต้องไปประเมินไอ้29 ประการนี้ต้องทำยังไงบ้างนะคะก็ไป สามารถไปดาวน์โหลดคู่มือได้ที่เว็บไซต์ได้เช่นกันนะคะอันนี้คือหน้าตาของคู่มือที่ดาวน์โหลดออกมานะคะ นี่เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เมื่อเข้าไปแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะมี ในส่วนของโรงเรียนที่เข้าไปนะคะถ้า คนที่ต้องการจะไปสมัคร โรงเรียนที่ต้องการจะเข้าไปสมัครก็คือให้ไปคลิกตรง ที่วงกลมไว้เนี่ยนะคะสีแดงตรงนี้นะคะไปสมัครในนี้ได้เลยสำหรับโรงเรียนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ไป พิมพ์ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็คลิกเข้าไปสู่ระบบได้เลย นะคะอันนี้คือรายการที่จะต้องไป ประเมิน ในแต่ละรอบในแต่ละรอบนะคะอย่าลืมว่าปีหนึ่งคุณครูต้องเข้าไปประเมินอยู่2รอบนะคะก็คือรอบ9เดือนกับรอบ12เดือนแต่ปีนี้นะคะเฉพาะปีการศึกษานี้ที่ มีสถานการณ์ ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะคะ ใน การรายงานรอบที่1เนี่ยนะคะ ทางสพฐ.ก็แจ้งมาว่าให้งดการประเมินในรอบนี้นะคะโรงเรียนไม่ต้องทำการประเมิน เราก็จะรอการประเมินรอบ 12 เดือนนะคะซึ่งโดยปกติในรอบ 12 เดือนเนี่ย จะประเมินอีกทีในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือน กันยายนนะคะ ก็เข้าไปดูเรื่อยๆนะคะในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ข้อมูลจะขึ้นโชว์เลยว่าโรงเรียนใดไม่ประเมินหรือโรงเรียนใดที่ประเมินแล้วนะคะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะคะเพราะว่ามีหลายโรงเรียนมากที่ ไม่ได้ดำเนินการให้เป็นปัจจุบันนะคะแต่หลายโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ รับผิดชอบโครงการโดยตรงนะคะที่ดำเนินการประเมินเป็นปัจจุบันทุกปีการศึกษาเลยนะคะ